แป๊บนึง ขึ้นมาอีกแล้วเจ้ย จะกินไหมอืม อ่ะ กี้ กี้ อืม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนั่งรอเจ้ยนั่งรอก่อน
เป็นคืนที่เงียบที่เหลือจากผมจะเปิด ผมกลับมาที่บ้านพักเถียงนาของตัวเอง ไม่ต้องมีประตูหรือใครอยู่ใกล้ๆเป็นค่ำคืนกับชีวิตเรียบง่ายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว
อืม
มันอาจได้ความรู้สึกคล้ายเดิมทุกครั้ง
กินเป็นปูเป็นตาเลย
นา
กับแก้มตาไม่เหลือนะ
ที่ได้ยิน จริงจนมีเรี่ยวแรง แต่ถ้าเรายังค้นหาสิ่งใหม่อยู่ในพื้นที่เดิม บางครั้งเราอาจค้นพบวิธีที่น่าออกไป
ต้องดูดให้เขากินนะครับ
ผมเดินทางมาที่ปัวนาหิน
ดูดน้ำออกหมดแล้วก็ให้แห้งแล้วก็
ที่เป็น ที่เราจะขึ้นพารามอเตอร์เพื่อชมนาหรือปัวจากท้องฟ้าด้วยตาของเราเอง
ให้เขา
ซึ่งก็เพราะเป็นคำแนะนำของพี่กบทำให้เช้านี้ผมได้กิจกรรมอย่างที่ไม่คาดคิดว่าเราจะมีสิทธิ์ขึ้นไปกระทบก้อนเมฆบนท้องฟ้าและมองลงมายังท้องนา
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งกี้
ปัวในฤดูฝนได้ด้วย
โอ้โห หลานชายขึ้นมาแล้วตัวเบลอเลย อะไรลูกโอ้ตายแล้วตายตาย ตายตาย โอ้โห ไปแล้ว มันตัวหนักก็สามสี่โลมั้งเนี่ย พอละมั้งกี้เอ้ย ต้องดูดน้ำออก
ภาพเท้าตัวเองที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า กับ
พอละ
สายลมในยามเช้าความรู้สึกที่ได้เปลือยเปล่าบนสถานที่ที่ไม่ควรทำให้เรารู้สึกเป็นมนุษย์ที่พิเศษในชั่วขณะ
อืม
ผมไม่คิดว่าชีวิตตัวเองจะได้ขึ้นไปสัมผัสเมฆบนท้องฟ้ามากไปกว่าเฝ้ามองมันบนหน้าต่าง
อืม กัดปากเอาไปด้วย
นี่เลยกลายเป็นประสบการณ์ที่เรากำลังฝันว่าเราได้อยู่
ตัวนี้จะกินจากปาก ถ้าใช้ปากป้อนอ่ะเขาจะกินอยู่ตัวเดียวครับผม ถ้าไปป้อนคนอื่นเขาจะงอนนั่งงอนเนี่ย
ปาร์ตี้อะไรกัน
ร้อย
กี้พอแล้วกี้อย่าล่ำไรล่ะ
กินอะไรก็ไม่มีแล้ว
รู้เรื่องแล้วนะเราอ่ะ
ไม่มีแล้วไอ้อ้วนไม่มีแล้วลงเลยไม่เอาไปลงไป
เข้าห้องเข้าห้อง ไป
มาแล้วมาแล้ว
มาเลย ไปนอนละ พี่ภูมาพี่ภูมา
นี่เธอนี่คือเธอก็ไม่ต้องเลยเจ้ย
ช่วยเอาใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เราอ่ะ
อืมอืมเจ้ยเอาใหญ่แล้ว
ไปไป ของตัวเองมันไม่ใช่สิ่งที่จะกินนะเนี่ยตรงเนี้ย
อืม โอเคครับ
ไป
หลันเอ่อ เขาเรียกว่าว้าวุ่นเลยทีเดียว
พูดมา
ว้าวุ่นเลย โอเคครับผมบ๊ายบาย